มาแล้วครับด่วนดำในที่ 630 บึงพระไปทางแหลมฉบังครับ วันนี้ 630 มาช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นเดี๋ยวมี 638 มานะครับ630 มาก่อนนะครับ เดี๋ยวตามหลัง 638 ที่หลัง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางนะครับ นั่งรถธรรมหินนะครับ ขบวนรถธรรมดา 212 จากผมขึ้นที่บางมูลนากไปลงที่สะพานบางซื่อนะครับ แล้วก็ผมกลับวันที่ 16 นั่งรถเร็วที่ 111 นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะ แต่ว่าต้องไปดูช่องรีวิวเดินทางนะ อันนี้ช่องคนถ่ายรถไฟบางมูลนากนะ มานะครับด่วนดำ630 ครับ มาช่วงเย็น ปกติรถไม่เคยมาดึกนะครับเป็นบางทีนะครับด่วนดำ TK ครับหมายเลขวันนี้ TK ทำขบวนด่วนดำ630 มาครับ รถนี่จะตัดหน้ารถไฟเนาะท่านจะให้รถไฟข้ามไปก่อนโอ้อะไรนั่งหนาวะบางมูลนากเราจะให้รถไฟผ่านไปก่อนนะพี่อย่าเพิ่งชะลอข้ามตัดหน้านี้ไม่ได้ต้องให้แบบรถไฟอ่ะผ่านไปก่อนโอ้ TK ครับหมายเลข4537โอเคเราผ่านไปสนามโอเคโดดดันในที่630ครับ